สวัสดีครับ ร้านรุ่งเจริญออโต้เซอร์วิสพรมรถยนต์นะครับ วันนี้พามาชมรีวิว พรมปูพื้นรถยนต์นะครับ ของ Toyota Cross นะครับผม ปรับปรุงใหม่หมดนะครับผมตัวนี้ เบาะเป็นสีดำแดงนะครับ สวยหรูมากๆเลยครับ ดูสปอร์ตนะครับ ลูกค้าสั่งงานพรมกับทางร้าน เป็นงานพรม เจ็ด ดี วี ไอ พี หรือว่างานพรมแบบ สอง ชั้นนะครับผม เป็นสีดำด้ายฟ้านะครับ แล้วก็ใยดักฝุ่นเป็นสีดำล้วนครับ งานสวยตัดเข้ารูปงานตรงรุ่นนะครับ งานของทางร้าน ปั๊มแผ่นกันสึกนะครับ ให้สองชั้นนะครับผมสำคัญมากๆเลยนะครับผมฝั่งคนขับเนี่ยทางร้านจะเน้นความทนทานแล้วก็เพิ่มอายุการใช้งานของตัวงานให้ยาวนานมากยิ่งขึ้น
เหลือวิดีโอ
โดยปั๊มแผ่นกันสึกติดที่ตัวหนังหนึ่งชั้น แล้วก็ที่ใยดักฝุ่นอีกหนึ่งชั้นนะครับ
สแกนอันบน
งานแถวสองนะครับ
ใช่ครับ
งานหนังตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับผมแล้วก็มีใยดักฝุ่นอีกสองชิ้นวางทับบนหนังแบบนี้เลย เหยียบน้ำเหยียบโคลนเหยียบทรายเหยียบสิ่งสกปรกนะครับผมดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมองหาพรมรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่านะครับรถคลาสสิกหรือว่าภายในมีการดัดแปลง เบาะมีการดัดแปลง รางเลื่อนนะครับผมก็สามารถเข้ามาวัดกับทางร้านได้นะครับผมหรือว่าใส่เครื่องเสียงติด sub box มานะครับผมก็สามารถเข้ามาวัดแบบตัดใหม่กับทางร้านได้เลยนะครับ อยากได้งานพรมสวยๆนะครับผมงานตัดตรงรุ่นเข้ารูปรถแบบนี้นะครับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งผ่านเพจได้เลยนะครับ ทางร้านจะมีรีวิวแบบนี้นะครับผมรับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนนะครับผม อยากได้งานพรมสวยๆนะครับผมด้วยประสบการณ์เกือบสิบปีนะครับผมของทางร้านลูกค้าหายห่วงนะครับผมในเรื่อง การบริการนะครับ แล้วก็ ในเรื่องคุณภาพของงานนะครับผม สนใจนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สาม สาม นะครับ อยู่ไม่ไกลก็มาติดตั้งที่หน้าร้านได้นะครับ ถ้าอยู่ไกลก็สามารถสั่งผ่านเพจนะครับ ก็ทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ ผมสนใจติดต่อนะ